สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหัวฉีด เป็นฝอยๆครับพ่นน้ำครับจากเหล็กครับ ของเดิมมันจะเป็นแบบ พี วี ซี ครับวันนี้เราจะดัดแปลงครับออกแบบใหม่เป็นแบบแบบเหล็กนะครับเราจะเชื่อมแบบไหนนั้น มาดูกันนะครับ ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงครับ เชิญรับชมเลยครับ ตอนนี้เราก็เจาะรู ครบแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรูครับ แต่เราจะเจาะทั้งหมดสิบสี่รูนะครับข้างละเจ็ดรูครับตรงข้ามกันนะครับ ตอนนี้เอาข้างนี้ไปก่อนได้เจ็ดรูครับ นี่ครับเราจะก็เริ่มเชื่อม ข้อต่อเข้าใส่แล้วครับ ข้อต่อเป็นยังไงหรือ เราจะให้ดูข้อต่อนะครับท่านผู้ชม ข้อต่อแป๊บสี่หุ่นครับข้อต่อแป๊บเป็นเหล็ก นี่คือข้อต่อ ข้อต่อแป๊บเป็นเกลียวนะครับขนาดสี่หุ่นครับขนาดสี่หุ่นเท่าไหร่คือหนึ่งทับสองครับ นี่ครับ นี่ประมาณนี้ เป็นเกลียวยาวตลอดเลยนะครับผม นี่ครับ โอเคนะครับเราจะเชื่อมต่อ ก็จะใส่ตามรูที่เราเจาะไว้แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ แบบนี้เลย เราก็จะไล่แต้มแต้มแต้มก่อนแล้วก็เชื่อมทีหลังครับเล็งให้ตรงกันทุกอันทั้งเจ็ดอันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มแต้มเข้าไปแล้วครับ หมุนใส่ข้อต่อเลยเนี่ยเอามาเทียบตัวนี้ดิรูสุดท้ายเนี่ยตรงกลางเนี่ย หมุนใส่ข้อต่อแล้วมาวางรูนี้ดิเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูด้วย อันนี้คือตัวสุดท้ายครับอันนี้เราคือเราแต้มไว้ก่อนนะครับแต่ยังเราเรายังไม่เชื่อมเราจะไล่เชื่อมทีเดียวครับ ถ้าเชื่อมตัวนี้เดี๋ยวแป๊บตรงเมนตรงอ่ะที่วางกับพื้นขนาบกับพื้นนะครับมันจะคดนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อมทีเดียวเลยนะครับ นั่นไงครับใส่ตัวนั้นตัวสุดท้ายครับอันนี้แผงนี้ฝั่งนี้ก็จบ ทั้งหมดก็จะเป็นสองข้างนะครับเป็นสิบสี่ตัว รับชมกันต่อไปเลยว่าจะทำยังไงต่อไปครับ ตอนนี้เราแต้มหมดทุกหัวแล้วครับสำหรับหน้านี้เราก็จะถอดแป๊บออก แป๊บนี้เราใส่เพื่อเล็งเฉยๆนะครับเรายังไม่เอาจริง แป๊บเราก็ตาบเกลียวสองหัวนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เจาะรูหน้าที่สองเสร็จแล้วครับทั้งเจ็ดรูครับเราก็จะแต้มข้อต่อเข้าเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเชื่อมแผงที่สองตรงข้ามกันใส่เป็น คล้ายๆแบบรูปก้างปลานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็แต้มเป็นก้างปลา เหมือนแผงทีวีเลยครับแผงเสาอากาศทีวีเลยครับท่านผู้ชม แต้มเสร็จนะครับแล้วก็จะไล่เชื่อมเอาจริงนะครับผม พอเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็จะทาสีตามลำดับต่อไปครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเชื่อมเอาจริงจังได้มา สามคู่แล้วครับ นี่ครับ สามคู่นี้เราเริ่มเอาจริงแล้ว ใกล้เป็นความจริงแล้วครับท่านผู้ชม นี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ไล่เชื่อมเสร็จหมดทุกหัวแล้วครับ เตรียมพร้อมที่จะ ปรับแต่งนิดหน่อยเพื่อหรือว่าการเจียลบเม็ด เชื่อมสักหน่อยขัดสักหน่อย ตามไปด้วยทาสีครับ จะเป็นสีอะไรนั้นเรามาดูกันครับ พอเราพันเทปเสร็จหมุนเสร็จแล้วก็เอากุญแจขัน ให้มันตึงๆสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะตึงๆพอกันมันรั่วเฉย เปิดเลย น้ำมาแล้ว เอาปิดวาล์ว เอาตัวนั้นนะ ทางนู้นทางนู้นเออมันจะแข็งหน่อย แล้วดูด้วยพลิกซ้ายขวาที มีไหม
ตั้งได้ปะ
mark ด้วยตรงไหนรั่ว
นี่ไง
mark ไว้ mark ไว้
ใช่อยู่
นั่นไหนตรงไหน mark ไว้เลยเดี๋ยวไปแต้มไล่ที
ตรงนี้ด้วย น้ำเหมือน ตรงนู้นนะพี่มีไหม
ดูก่อนมีอยู่มันก็มีอยู่
นี่ทางนี้นี่
อันนี้ขันไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้
เปียกน้ำหัว มัก มักจุดอื่นใช่ไหมเดี๋ยวไปไล่
mark ตรงที่มันจุดเออ
ตรงนี้
นี่นี่
อันนี้อันนี้มันชื้นตรงไหนวะเนี่ยพี่ทำไมมันชื้นตรงนี้วะ
เห็นไหม
อันนี้มันซึมออกมาจากนี่เนาะไม่เกี่ยว เอามือลูบ
ลองนอนดู
อืม
เอามือลูบนี้ไหมเอาเอาไว้ตรงไหน
ตรงนี้
ไม่มีตรงนี้
โอ้ถอดสายยางเลยไป ไล่ไหม นี่ครับ ท่านผู้ชม เราจะมาใส่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยครับผม มาลงมือกัน ออกมาแล้วครับ ระวังเดินดีๆนะระวังล้มนะ นี่ไงครับหัวฉีดของเรา ระวังน้ำระวังน้ำโดนมอเตอร์นะ อันนี้เขาเรียกว่าหัวบัวนะครับ มันจะฉีดพ่นน้ำเป็นละอองฝอยๆครับ เพื่อจะดักฝุ่นไม่ให้ขึ้นไปบนอากาศบนท้องฟ้านะครับ พอฝุ่นมันโดนน้ำละอองฝอยก็จะหล่นลงมา อยู่ในเครื่องครับ มันจะไม่ขึ้นข้างบนครับนี่ครับ นี่ครับตอนนี้เราก็เอาไอ้หัวบัว หมุนเข้าตัวใหม่ที่เราเชื่อมมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จงานว่ามันใช้ประโยชน์ยังไงครับตัวนี้ครับ เข้าไปได้เปล่าวางลงก่อนเดี๋ยวล้ม วางลงก่อนแล้วค่อยเข้าไปเออ
ไป
อันนี้เรากำลังยกแผงเข้าไปนะครับแผงฉีดพ่น ฝุ่นละอองนะครับฝอยเป็นน้ำฝอยๆนะครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ไหม เอาบอกข้างหน้าแล้วบอก
ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วนะครับ ที่เหลือก็รอเปิดเครื่องครับลูกค้าเขาจะลองเองครับแล้วก็มีหน้าที่แค่นี้ เสร็จงานครับเขียนบิลเก็บตังค์ครับกลับบ้านครับผม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ